มันจะชวัสดีป้อตัวเนี่ยมห้อยอยู่เรือบนันี่เดี๋ยวมันชุกค้าก่อนเอาไปพักกินนะเอ้าการิดข้าจะไปดีแล็กจังหวัสด,ดีที่ทุกๆคนนะวันนี้ข้าจะได้ไปหายแม่น้องกิบไปเลยนะ

ันนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคนเลยมาฮอดกับฮอดคันฝไฟนี่นะสายแมนนกิฟตนี่มื้อนี้คือมามื่อกี้คือมาเสียเงามันต้นเงามันต้นชอยเขาแมนนกิฟตเขาว่าปั่นนะเมื้อนี้ไม่ได้ไปโดนหายผู้ละมื้อนี้หายเขาแม่้วิได้ไปมื้อนี้น่าจะมืดเขาได้ไปมื้อนี้ข้าวเวิเนี่ยมาเสียเงามันต้นก่อนมามื่อกี้กัมากับหลายคู่หลายคนนะสายเฮฮาทีมงานแมนนกิฟตสายตลกเนยรถไถไปก่อนแล้วพวกไฟยามายางขันฝายนี่โอ้รถข้าแล้วพวก โอ้มาไม่ก็น้ำปลายน้ำผายลายโอ้รถข้าเลยเฮ้รถบ้านนี่รถข้าเลยพุ่นสาหอมมันตกแก๊งเจี๋ยวเน่อ้าววันนี้รถข้าแล้วเฮ้รถบ้านนี่อ้าวพุ่นไปดิต้องชุกดีข้าเมื่อกี้ต้ลมาข้าอยู่นี่เนาะ คือผีข้าวเมื่อกี้ต้มเพื่อใ้แม่ไทยลงมาชุกเดี๋ยวนี้เนาตตาะข้าหอมนี่เมื่อกี้นี่ว้าต้นหมาาม่กะหญ้าหกคณะโรดหญ้าจนคุมน้ำชาอางนี้นะอีนี่มาตึงแล้วค่อยกระไรโอ้ต้นหญ้าหกคณะนี่มันต้นกระหังต้นผีนี่ตอนกินเขาตุ่มฮันเตอร์ ต้นที่อยมาปู่กคลิปก่อนนะคิปตั้งแต่ชีนหบนะโอ้ตัวนี่สงเคนนะมันนี่ทีมงานไม่ต้องกีบส, <c oughs> สายห้าได้ไนี่โอ้สายห้าปาร์ตี้สายตลกเลยเนละโอ้ผู้ลำมนก็จะพูดไม่ไทยโอ้ยโดดลำมนขนาด <c oughs> เอ้ามันนี่ก็พร้อมเข้าสวนมันต้นแล้วทุกคนเลยพอดแต่ละคนก็เข้าไปเหมือนไรอย่างไแต่อคอยเมื่อกี้นี่ผลต้นกระท่มโหยนมือเบียนคนเลยเข้าไปนะโอ้ตะหกกระโดดปูเข้าไปปูมันต้นดีดีมันต้นนี่ปีนี่นมาเด้อไปบางว่างกันมาสิงามาต้นมาถางงามาต้นหน,นึ่งมันเห็นเพ่เลยมันหกกระนั้ปล้น,ลนเข้าไปก่อนโอ้ตะ โอ้มีเห ah um ็ดน้ำข้นมงต้นกับคนขงมีต้นชูงก็ได้เอ้าปันี้นาเพื่อนามันแล้วบัดนี้กูพูคุณเออดก้อนขึ้นนาก่อนเด้อเออได้ได้สายลุยเยอะอ้าวปุ๊บคุณกับนาหนึ่งนะพี่คอยถางพี่นาหนึ่งไปวันสียาเดินมาี่มาถางน้ำต้นน้องโอ้โัแต่็กเลย ได้เพนะื่อเตะหมูนะมาในเห็ดเตะหมูแล้วนี่นี่โอ้เตะหมูเสียบๆกินเตงโมูก่อนบัน แดดมาแล้ววันี้ฝนตกนะแม่ฝนตกคักเลยนี่จำปจ่าทำผักหมดเลยลุ่มหนึ่งเสียอยู่เน,นื้อปุณนนะไหวเดินขันไปทันเขา ว้าวปจะพันเลยนั่นเลยเช่อไดโอ้หไหวข้าดน้คอยพูวลุ้มไปอยู่โอ้เจ้านล่ะหกเลยอ้มานี่ยงหกส่วนมันต้นนี่เป็นโฮหเชได้ใช่ไละ là bên ta bây giờ Bây giờ không? không ừ, nha, đấy Mà năm nằm hẹn đó. ไม่ก็คนฮอตแล้วตอนนี้ดีนะมีผมมีต้นสูงนะท่านจะพูดฮอตเขาเลยนั่งทางไปนะตอนลงมาเก้ามงค์เขงประมาณชิบมงังค์เขงตอนนี้ชั่วโมงนึ่งละทางเดี๋ยวขึ้นหายโคบไปกินก่อนอย่านทีมงานแมนกิบเองเขานะเดี๋ยวหายโคบไปกินก่อนทางเล็กน้อยก็จะได้ขึ้นแล้วบัดนี้ มันนี่เอาไปหายเขาไปกินมันนี่มันนี่คือกินได้กินเลือดเลือดแปลงเ,เป็ดมันน,น,นี่ไอ้เรากิ๊บเพิ่นซื้อเป็ดโตบางใหญ่ยังไปคนขนไปเขาไปกินเไปเ<ร>อาโอ้มาทุกคนเลยแต่ทางหญ้ากับฮ้อนเลยโอ้ม่เขาไปกินก่อนมาฝ่ากมาซอยหน้าล้างตาก่อนตัวนี้ มนันดีขึ้นไปหาดังไฟก่อนมาเดี๋หาดังเพื่อนดังไฟก่อน,ด,อนดังไฟคือดังอยู่ตล่างเพลงนะมันเนี้ยวปั่นมันไปตั้งน้ำอยูุ่กคนนก่น นี่ไฟกับลุกแล้วบบัตรนี่จะได้ต้มน้ำก่อนต้มน้ำนี่ค่อยโลเป็ดนะเอาหม้อมาค้างก่อนบัดนี้ต้มน้ำก่อนโรน้ำเดือดก่อนเดี๋ยวไปลุกคนเป็ดก่อนบัดนี้ไปเลยก่อนนี่เป็ดกันนี่ก็ชอบตัวบางไงเลยเนี่ยน้อยทุกคนมันพูเลยเนี่ยเป็นใหญ่ขนาดเดี๋ยวเลือดก่อนให้เลือดแปลงกินน้ำมัหนีเลือดแปลงเนี่ต้มแน่แสบโลยเป็่ไงทีนั้นตัวบางไงเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเอาเลือดก่อนลุกคนก่อนหนี ใ่ญ่เลยเอาบ้างนี่มาบันเบิงสูตรก่อนของก่อนเฟินปุงไม่ค่อยไม่เคยเด้แต่ว่าก่อนจะเอาเลือดก็ต้องของน้ำก็น้ำป่านะเหาย่ามันเลือดมันกอดเลือดเลือดมันกระบันนะเอาชําเลือดเป็ดเบิงตามเป็ดบอกเบืงตามเป็ดเป็ดเต็มพู่อะน้ำนี่แปดโบงน้ำป่านี่้าแต่ว่าเต็มพู่เลยตัวนี้ได้เป็ดง่ายนึงแต่มันก็ไมได้ถือเป๊ะๆได้บางเทั้มันก็พิษบางคัอีตาม เป็ดเยื้อชเป็ดเยื้อหาเลือดน้อยก็มีแบบนั้นเลยลองมัมก่อนเบิ่งมาปั่นเห็ดก่อนขอใยังมีเคยอีกเด้อนะเคยแต่กินเผื่อเห็ดเด้อนน้ำแปดโบน้ำปลาห้าโบ เชื่ออ้บอกม่เชื่อได้แล้วเชื่อเลยเดี๋ยวเอาเลยโอ้ปอดเดินด้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเดือดเอาเลียทุกคนเลยเรียบร้อยนะเดือดเลเอาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวชีด้ไปนั่ก่อนเดี๋ยวจีก่อน ทีเลกืก็เดียวเอาชิ้นมันมาซอยเอาเลือดลงนะตานคอนเดินแล้วบัดเดี๋ยวเอาเป็ดมาลุก่อนบัดนี่ลุเป็ดก่อนนะเป็ดก,กปะดูกละโครชุนนะมาลุก่อนลกุนก่อนเป็ดก่อนเพาเฮ็ดนะเดี๋ยวทีมงานขงเขาไม่ได้กริบขึ้นมาบัดทิมเขานะโลก ngay luôn còn một ngay đây bết một ngày rồi bết này แล้วระบัดเนี่ยก็ได้ซียบีจีก่อนโดนแล้วล่ะเรียบร้อยบันจีก่อนบัหน,นี้จีแล้วก็จีได้ไปปาดนะไปตัวบักงใหญ่เลยมันเนี่ย chỉ hỗn bột nữa còn hỗn nói mình nhằng gì đây มันมันจะสวัดหรืปอป้อตัว,วนเนดี๋ยวเราบันไดกันเลยเดี๋ยวสิไปล้างน้ำอยู่ภายบนแล้วเดี๋ยวล้างมันขี้ดำน,นอยก่อนมันจะได้ไหลลงพุ่นเลยทุกคนเลยันะค่อยนเะอาต้นนึงไปสองต้อตอนไปต้มโอมันไปต้ม b e n g h โอ้คนโมเียวหมดนี่ ดีครับโอะโอกาสกาเข้ามาได้ขึ้นมายังมีเลี้ยวอยู่หายได้ไหม 给你看一下。 จะเลือดก็ดูก้าง ไม่นำคิดขึ้นมาละทียินมีเดียวอยู่ปัดงคนนี่เปัดแล้ว,ลวเขาลงบงลูงก่อนเพราะว่าอันนี้เอาลงก่อนนะไว้ซอยเฉลิลสดเจือเจือไม่ห้อยจับลงไปก่อนมาชุกแล้วก็ออกมาปันลปลแล้วแล้วก็ามาเจือไม่ห้อยนะจุ่มก่อนจุ่มน้ำอมก่อน ก็ไปชอยอยลาดแปลงนะเสีบเลยนำลายมาเลยเดี๋ยวมันสุกเลยกรได้ไปชอยทุกคนเลยอมันสุกก่อนเดี๋ยวไปบงปิงก่ตีนป้งตีนมทาาบีนะบีมันนะจ้ะมาเสียบกรมก่อนมาปงโผลมาทาบี น้ำจางบานกับคุนอันก็กับคุณเดียวม่ไทย่มนขึ้นมาะยิงเข้าแล้วมาไม่ไทยโยโย่ขึ้นมาก็ยังมีเลี้ยวอยู่าจะไม่ป่องปองขึ้นขึ้นหายแล้วยังิ่งเข้าเลวขึ้นมากินซ้ำมาของบาุงน้ำไปเหยาน่ไปดำหน้ากะกินก้อนโลดลอกินตรงไก่ไม่ได้เย่งาะกินแห้งดิอะโรดจังน้อยนึงเดี๋ยวปิ้งอนี้กินก่อนปิ้งโหทาบีก่อนั่ะจเลยนแนี่เปล่า จักเาเล่าชานบุญเชน,นึงคอยเอาฟีดีกว่าเา mm hmm. ป้าเทงคอยโกเลยเชน,นึ่งเราษา,านนะคุณมันกระเือกรอดิกงใช่ไรกะวอกริชื่อพายอยู่จังฌานให้รชัยชานเป็นบ่นเป็นกบบว่าน,นั่นนี่ฌาเป็นกะชาษนั่นเลย มือตัวเพชดนี่ก้อนนี้เลยเสีบกระมุนมนะมบีทาโหนี่คักเสียบโอทาบีบีทาโห <c oughs> บีทาโอโอทาบีโ้าบดี่นอแตวนนอกนาน เออมันยังกันติดาอกใหญ่คือว้าวเออพี่ต้ไปที่เดิมทั้ง yes, ี <h <h ่เดิม่ากินงมันหุ่นทั้งพอเท่าแม่เท้านี่พอเราปีงันนี้เฉดออกมาปั่นโกมอยเต็มหม้อโลดโอ้หลายขนาดโลดเลยทำสกินนะวันนี้นะทำสกินเป็ดง่ายนึงโอ้ยโอ้ปวดติดๆล่ ตัวไปไีเต้เสานะนเล่อนี่นะอันซอนยบอซอยเฉลิดได้ซอยเดีเ๋ยวเราปั่นไปซอยเดี๋ยวคอยปิ้งอันนี้เฉลิดซีบเช็แล้วมัน,น,นมาปิ้งก่อน โอ้ oh, ถ้าบีเสียบๆก็เป็นมาเลยกดเสียบเลยฮ้อนกับฮ้อนก่อนเลยเดี๋ยวรอประมาณจากรสามนาทีทนี่ดูิปีกแนะิมเฮมนะแิมเฮมจะได้กินผักเสียบมาเลยปีกแิมเฮมก่อนตรง,<อ>ง,งกันเดี๋ยวงห่างมาเสือมือเลย เต็มมือเขาเลยโเต็มลมือเขานี่เดี๋ยวมันชุกคักก่อนเอาไปพักกินนะเดีเสียกันแล้วเอ้าเอ็นห่ยโอ้ปันาซอยเรียวน่นี่พอบ่ที่เธอจ่าตึงนะเดี๋ยวเลื่อนเซอยเรียบร้อยเป็นตำมะเจียวตำมะเจียวาตาน้ นี S 1> <S 1> <S <N> ่มันนี่ก็มาเฮ้่มแม่ทยายกันชิมก่อนเป็นเลยจางเลยเข็มเปรเลยน้ำปลามันก้นนึ่งละคือว่ายังจางคือเก่าอยู่ปกอายิข้มด้วยเชื่อเลชื่อแรานะไอ้กยอยชิมด้วดียอชิมมมีเป็นเลยเอาไรเอามักันเลยก็เชื่อโถดหมดลำปลาหมดเลยสิบบา่เป็นทายแล้วมาเลยฮะเปชุกละปิงกะเดี๋รอประมาณจะชิมมาที่เนี่ยไม่ห้อยแล้วป้อจะเช็บแลเลย กินนีลาได้ไหมไทยไม่นี่ได้ผงเชฟได้ไหมนี่น่ะได้แล้วชุกแล้วบันแฮมห้อยอยู่เดี๋ยวปงต้มเป็ดก่อนไม่ไทยมันเอิญนชิเลยกิงเข้าละปุ่นน่ะกินข้าแล้วเดือบใบเดือต้มเป็ดน่ก็ชุกแล้วได้ไหมไทยเอ้ยชุกแล้วเรียบร้อยแล้วสุกแล้วบัดนี้ปงบโบปงแล้บบัดนี้ปงแพร่เอาพักโบหอมน้ก่อนมาหนิน่ะผักตังเท่งบุก่ะกินละต้มชุบก้อนกินก่อนนะเดี๋ยวเขาเฮ็ดเดือบแปลงก่อนตังเท่งบุกินพักตั้งไผ่ก่อน มันตังยิงเอาใช้กระโต๊กนะคนนีน้มีมีกระโต๊กมีกระโต๊กแล้วเอาอดู่ยนี้น เป็นราบเรีนนเนวนี่มีเวนโดส์สามเดอรมีทันละปลามันกระบันเลยคน้อยยัะน้อยแบบนี้

cha hồ này, tìm nó đây, tìm chiếu say, chuột này. ต้องกินเทงมันเขากินก่อนละมันมีกระบานโอ้ขึ้นมาเสียมล่าไม่ไทย้ไว้เรยแปลล้วเจ้ากินเยอิ่มละมาได้ผมให้พี่น้องเขาเทงมนี่โอ้ตตเสียบกโลดอันเเสียบเบิ้งด้วยเสียบผู้อันอันนี้มาเสียบอ่าแล้บิงบีตาโหนัเสียบไปอยู่ อนกินมีปะได้โลดเโอมันอนาเซียบเปนเดาเอพ่าบ่อนคอยื้อทั้งปุ่ยื้อไิ้ทั้งมีใหได้ไปเลื่กแปลงก่อนเพื่อหอนกันนี่บ่้าไปกับพอดีกั็มีเพื่อไนี่ปองบ่วงนะเื้อหน้ากับบ้าหุบโจงงาหุบเจง bên nào cần đứng đây hay chụp đây chụp một bên phuông à, con khoái, à, <laughs> <laughs> ừ, ao bò không được, phun này, chú noi canh nha tập cho chú noi, เตียวเาห่เตียบเอาอย่งหอว่าน้องเอาเก่งไอ้ห่องลยขางล่างมีเตาไฟเพิงไอสังกะสีดาดเดียวเลยนี่ก้าก็เมีโรดมึงรูเหือกับป้าน้องไปมีเหือกกับแม่แม่มาจ้ะอืมัวหนึ่งันมอยู่ดีๆผ่ดหากกหังอ๋อืมงบ่าวบ่าและกันยาหากก็เห็ดคั่วมาไลให้มง นี่วันนี้ก็กินข้าวกินน้ํอิ่มนะพี่เลยตอันี้เมงโทยังไม่ยอบ้ํากินเมงอีล่ะกินได้ทุกมื้ออ้ามันมีช่องวางอยู่ไดไทมันก็กินข้าวอิ่มมันก็ตอชนไม้อีเฮ็ด่ไม้มกแรงเอออาแกงกินแรงแล้วไไม้มแงเนาะอิ่ม2 3บไม้ก็เดียวนี่4-5คนเอาก็มีหมดนไม้นะอลนีเนาะเดี๋ยวก็สิก่อนะหามื้อแงก่อนด้ เจ้าก็จะต้องกินชกินเม้งยู่นะคอยกัจะได้ไปหาหน่อไม้ไหลเมื่อระบาวก่อนหน่อไม้ไหลเมื่อเก่งเพื่อระบาวพันเพื่อจมจะกินแกงหน่อไม้ไหลอยู่เราโอ้ยแกงหน่อไม้ไหลได้เพิ่มเราไม่ได้คอยกะมีโอกาสมาให้พี่นะมาแล้วกะมาเชียร์มันต้นเขาในนกิฟนี่นกิฟกับเจากผักงานมาเชียร์ย้อยนะคอยกะบจะได้ลงหาหน่อไม้ก่อนเราปั้นนอไม้อยู่นี่มีปนผายนี่มีนมไม้นะไปไปหาจะกันก่อนหน่อไม้เพื่ออะบางนี้ไม่โหดก่อนนมไม้เลย มีแต่หน่อไม้บ่งคนเลยก็จริงก็ย่าใช่ไหมถ้าหาน่อไม้ไรก็หน่อไม้บงเมียวนั่นหน่อไม้บ่งไงมีเยอะห้องมาแต่คนหานมไม้กันอ่ะหาตักน้ำกินนะครับว่าน้ำมดนะหน่อไม้กับเฮาไปดงกับมีมีมันหน่อไม้ก็มันเหี่ยวหมล้วก็มันก็มันตายขี้นะมันยามันยาอะไเป็นหน่อไม้ละก็มันโดหมดแล้วนะช่องก่อมีมีหน่อไม้เลยก็คือว่าไม่ได้นัหน่อไม้มาหนีิแล้วบ่าวก็คือไมีได้กินเมล็ง กะคลิปเพ่ยกะขอจบเพลงคำนี้ก่อนกะล้ำลาไปให้พี่น้องก่อนมาหนิคลิปมันนี่ก็คือมาเสียยามันต้นซอยแม่นคลิปนะมากะกินข้าวสมามัคคีกะซ่บหลายคนกะกินถเรียกว่าเอ็ดตาเลือดเป็ดกะพอดีบระปันเห็ดอันพิษนะเอ็ดสูตรพิษก็เลยมันมีเป็นตาเลือดกัเป็นเลือดแปลงเป็นลาบเลือดลาบเลือดเป็ดเพราะว่าเอ็ดสูตรกะมีได้เพราะว่าเป็ดมันตัวใหญ่พอกระล่ะ กรแเชบดูกินกันเลยหลายคนกินเช่บนะอ่ะขอบุญขอบคุณเอฟซีทุกคนที่ติดตามรับสมตั้งใจต้นจบนะขอบุญขอบคุณทุกๆก,กำลังใจที่เข้ามาเบิ่งขอบุญขอบคุณเด้อบ้าลงที่ต่างประเทศที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาสนับสนุนคอยกะขอขอบุญขอบคุณนำคลิปนี้กระช่เพลงแค่เท่านี้ก่อนพบกันหละคลิปหน้าขอกคำว่าสบายดี